สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Dream life mode เปิดโหมดชีวิตในฝันกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง topic หนึ่งเป็น topic ที่อยากพูดมานานแล้วก็คือ ห้า คำเตือนใจที่ทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ ทุกคนเป็นกันไหมคะว่าในระหว่างที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เรามักมีเรื่องหนักอกหนักใจแทบทุกวันเลย มันเป็นเหมือนก้อนภาระอีลุงตุงนังที่อยู่กับเราไปตลอดทุกวันทุกการทำงาน บางทีแค่เรานั่งเฉยๆเลยเราก็คิดถึงปัญหานั้นขึ้นมาเข้ามาในหัวแวบหนึ่งแล้ว นั่นแหละค่ะ วันนี้ Dream life mode จึงอยากเสนอวิธีแก้ไขปัญหา แค่เปลี่ยนความคิดเล็กๆน้อยๆก็อาจช่วยทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ทุกคนสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์พร้อม ถ้าใครได้ฟัง podcast ของ Dream life mode มาก็จะได้ยินหมีพูดคำนี้อยู่นะคะ มันหมีเอามาจากปรัชญาวาบิซาบิของญี่ปุ่นค่ะ คำว่าบาคำว่าวาบิเนี่ยหมายความว่าความเรียบง่าย คำว่าซาบิหมายความว่าการค้นหาความสุขในความไม่สมบูรณ์แบบค่ะ มันจึงแปลออกมาเป็นภาษาไทยประมาณว่าทุกคนสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์พร้อมแล้ว มันเป็นยังไงหมีจะเล่าอธิบายให้ฟังค่ะ เคยเป็นไหมคะเวลาที่เราไถฟีดไปเรื่อยๆเนี่ย เรามักจะพบว่าทุกคนต่างมีชีวิตที่ดี แล้วเราล่ะ ทุกคนต่างมีรถ ทุกคนต่างมีเงิน ทุกคนได้ไปเที่ยวที่สวยๆ ได้ดื่มได้กินของที่ดีๆ แล้วเราก็หันกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเราล่ะ อืม มันคือการเปรียบเทียบกันอย่างที่ทุกคนเคยได้เจอและได้สัมผัสนั่นแหละค่ะ พอเปรียบเทียบแล้วมันทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองไหมคะ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า เอ้ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพื่อให้ตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้น เพื่อให้ตัวเองเป็นหนังเขา พอพูดคำนี้ขอเล่าเรื่องนอกเรื่องนิดนึงค่ะ คือว่ามีเพื่อนอยู่คนนึงเนี่ย คือเพื่อน คือเพื่อนอะโดน call center โกงมา อารมณ์ประมาณว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนตอนนั้นน่ะอยู่ในช่วงว่างงาน แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบ ก็ตอนแรกก็คือเหมือนว่างงานช่วงแรกๆก็ไม่จำเป็นต้องหางาน ก็เหมือนแบบกำลังหาไฟให้ตัวเอง กำลังหางานที่เหมาะสมให้ตัวเองจริงๆอะค่ะ แล้วเหมือนวันนึงเขา ไม่ใช่วันนึงหรอก เขาก็ไถฟีดของเขาไปเรื่อยๆแหละค่ะ แล้วเขาก็เจอ เจอแบบว่าทุกคนอะสวยมาก ทุกคนแบบลงรูปลงนี่ลงของแบรนด์เนม เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาอยากได้เงิน ทีนี้เขาก็ไปเจอกับโพสต์หนึ่งใน Instagram นะคะ ประมาณแบบว่า เออ เรารับสมัครนางแบบเนาะ เพื่อนด้วยความที่สนใจ แล้วด้วยความที่แบบ เออ ฉันอยากได้เงิน เพื่อนก็เลยลองไปสมัครดู คืออย่างง่ายๆแหละค่ะ เขาคือ call center เขาคือเขาอ่ะ เขาโกงเงินเพื่อนหนูไปแบบ เพื่อนหมีไปประมาณแบบแสนกว่าบาทเลย ด้วยความที่ว่าเพื่อนหมีเขาอยากเขาอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองให้ตัวเองรู้สึกได้ดีขึ้นเหมือนดังคนในโซเชียล มันทำให้เขาอะโดน call center โกง และ call center เนี่ยนะคะที่ใช้ความรู้สึกของคนตรงเนี้ยเอามาเล่น เอามาเป็น เอามาเป็นข้อได้เปรียบทำให้คนหลงเชื่อเข้าไป และทำให้ให้คนคนนั้นสูญเสียเงิน ไอ้คำนี้แหละค่ะ คือคำคือคำว่าเปรียบเทียบ ฉันไม่มี ฉันไม่ได้ ฉันต้องการมีเหมือนคนอื่นเขา มันทำให้เราต้องไขว่คว้า ต้องทำนู่นทำนี่จนบางทีทำให้เราเนี่ยสูญเสียสติสัมปชัญญะ แล้ว call center ก็เล่นกับจิตใจคนแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ดีเลย รู้สึก รู้สึกเสียใจแทนเพื่อน แล้วก็ ตอนนี้เพื่อนก็ผ่านมาได้แล้ว ด้วยความที่เราก็บอกไว้ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เสียเงินไป อนาคตข้างหน้ายังมีเวลาอีกเยอะ แล้วก็ยังจะหาเงินได้อีกเยอะค่ะ ค่ะ เราเข้ามาในเรื่องกันต่อ ก็คือ ทุกคนลงรูปดีๆ ลงโพสต์สวยๆ แต่หารู้ไหมคะ ว่าทุกคนในภาพภาพนั้นน่ะ เบื้องหลังมันเป็นยังไง ทุกคนเคยลงรูปกันใช่ไหมคะ รูปที่ทุกคนลงเนี่ยเป็นอาจจะเป็นรูปเอ่อใส่บิกินี่ หรือว่ารูปสวยๆที่เราทานข้าวทานอาหารเนี่ย รูปมันดูสวยมากเลย แต่เราลองนึกถึงตอนที่เรากำลังถ่ายรูปไหมคะ <laughs> ความ struggle ในการหามุมที่จะถ่ายรูปให้สวย การ struggle ในการหาร้านที่จะทาน <laughs> มันดูมันดูไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ มันดูแบบว่า เออ ฉันก็ต้องขวนขวายเพื่อที่จะมาร้านนี้ ฉันก็ต้องหาเงินจำนวนเงินเพื่อที่จะมาร้านนี้ให้ได้ และฉันก็จะต้องหามุมสวยๆในการถ่ายรูปเพื่อจะลงโซเชียลให้สวย นั่นแหละค่ะ ลองคิดกลับกันว่าคนคนนั้นเขาก็เป็นประมาณนี้ เขาก็ต้องพยายาม หาฉากฉากฉากหนึ่งที่ลงมาในโซเชียลแล้วรู้สึกดี ซึ่งมันเป็นฉากจริงที่ปลอมค่ะ มันเป็นความจริงที่ปลอม เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยอยากแสดงสิ่งที่ดีที่สุดออกมา เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้มองเข้าไปใน ไอ จี แล้วเปรียบเทียบตัวเองกับเขาเลยค่ะ คุณไม่รู้เลยว่าเขาผ่านประสบการณ์อะไรมากมายกว่าเขาจะได้ภาพนั้น กว่าเขาจะได้ช็อตนั้น เขาอาจจะเสียเหงื่อเสียแรงเสียน้ำตามากกว่าคุณเป็นล้านล้านลิตร หรือเขาอาจจะแค่ฟลุกได้ อะไรนั่นก็คือเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยค่ะ คุณจะต้องแบ่งแยกเขากับตัวเราออกไป และยอมรับความจริงที่ว่า ความสมบูรณ์แบบนี่แหละ คือความสวยงามที่สุดแล้ว และความไม่สมและความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย เราจึงเป็นมนุษย์ค่ะ นี่แหละค่ะ คือคำตอบ คือการใช้ชีวิตให้เรียบง่ายลงค่ะ ให้เรารู้สึก สบายใจสบายกายไปกับธรรมชาติของเรา และรับและรับรู้ได้ว่า ทุกคนในโซเชียลนั้นน่ะ มันเป็นแค่ ความจริงที่ปลอมค่ะ การใช้ชีวิตให้เรียบง่ายเนี่ยมีไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเนี่ยเลิกเลิกทำตามเป้าหมายนะคะ คืออยากให้ทุกคนทำตามเป้าหมายทำตาม passion ของตัวเองต่อไปเลยค่ะ แต่แค่วันไหนที่คุณกำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่ หรือว่าไหนที่คุณ fail แล้ว fail อีก ก็อยากให้นึกถึงคำพูดคำนี้ไว้ว่า ทุกคนทำได้ดีแล้ว แล้วทุกคนสมบูรณ์แบบแล้ว ทุกคนสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์พร้อมแล้ว คุณไม่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ เพราะตอนนี้ที่คุณมีอยู่มันดีหมดแล้ว มันดีทุกอย่างแล้ว เพราะเมื่อคนไขว่หาความสมบูรณ์แบบปัญหาของมันก็คือ คุณจะไม่มีวันหามันเจอค่ะ มันจะครอบงำชีวิตของคุณ เพราะคุณจะต้องรู้สึกว่า ฉันจะต้อง perfect มากกว่านี้ ฉันจะฉันจะต้องมี mindset แบบนี้ ฉันจะต้องดีขึ้นกว่านี้ คุณจะคิดถึงแค่อนาคตข้างหน้าทั้งที่ชีวิตของคุณอ่ะ มันมีแค่ปัจจุบันค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่า the past is the past but the present is the present the present ในปัจจุบันเนี่ยมันคือของขวัญค่ะ พยายามทำของขวัญนี้ให้ดีกันเถอะค่ะ และอย่าได้อย่าและอย่าได้กังวลจนถึงอนาคตมากเกินไป และอย่าได้พะวักพะวงถึงประสบการณ์ในอดีตที่เลวร้ายเกินไป นำมาเป็นประสบการณ์และก้าวต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข้อสองค่ะ trust the process คือการเชื่อมั่นในกระบวนการที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดจากการไปจดจ่อที่ goal มาเป็นไปจดจ่อที่ process แทนค่ะ process ในที่นี้ก็คือการที่เรากำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในอนาคต ไอ้คำว่า process ตรงนี้แหละค่ะ ที่หลายคนมักจะมองข้าม แล้วก็พยายามทำมันไปเฉยๆ ไม่ได้ใส่ความรู้สึกลงไป แค่รู้สึกว่าก็ทำมันไปเรื่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ เพื่อต้องการที่จะให้ได้โกที่อยู่ข้างหน้า แต่ทุกคนคิดผิดมหันต์เลยล่ะค่ะ มีขอเล่าตัวอย่างของมีมีเอ่อในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งนะคะ มีเป็นนักกีฬาคนหนึ่งค่ะ ที่ทุกๆครั้งที่ซ้อมเนี่ย มีมักจะนึกถึงโกข้างหน้าของมี โกข้างหน้าของมีก็คือการได้เหรียญทองในแมตช์แมตช์หนึ่งใช่ไหมคะ ในระหว่างที่การซ้อมเนี่ย มีมักจะมีมักจะเหนื่อย คือเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาของนักกีฬาแหละคือแต่คือหมีมักจะแบบว่าไม่ได้ใส่ความรู้สึกลงไป ไม่ได้มองว่ามันเป็น moment ในชีวิตของเรา เราแค่จะแค่พอหมดวันเนี่ย เราก็แค่จะรู้สึกว่าวันนี้ที่เราทำลงไปเนี่ย เราทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า เราทำแล้วเรามีพัฒนาขึ้นหรือเปล่า มีคิดแค่นั้นเลยค่ะ เพราะหมีต้องการที่จะบรรลุโกในอนาคต แต่พอมาคิดแต่พอไปถึงวันที่เราทำการแข่งขันนะคะปรากฏว่าผลมันไม่ได้ออกมาตามที่เราปรารถนาไว้ ซึ่งแน่นอนค่ะความเศร้าเสียใจมันมาหมดเลย มันเหมือนแบบว่า process ที่เราทำมาทั้งหมดอะมันไม่มีความหมายเลยเราเสียเวลาทั้งหมดไปทำไมวันนี้ goal ของเราคือเราไม่ได้เหรียญทองอะคือเราเสียใจมากๆแล้วเราเราแบบว่าเราเหมือนเราเหมือนรู้สึกว่าเวลาที่เราเสียไปเนี่ยคือเราเสียไปทำไมวะเราไม่ทำไมเราไม่ได้เราไม่ดีพอเราไม่เก่งพอใช่ไหมเราไม่มีความสุขเลยกับที่เรากับสิ่งที่ทำผ่านมาทั้งหมดแต่ไม่เป็นไรค่ะคราวหน้าเอาใหม่หมีก็เริ่มใหม่เหมือนเดิมหมีก็ trust the process เอ้ยหมียังไม่ได้ trust the process ก็คือหมีก็ทำของหมีไปเรื่อยๆหมีก็วันรู้แต่ละวันว่าวันวันวันนึงเนี่ยหมีทำอะไรสำเร็จแล้วบ้างเหมือนกันค่ะพอถึงวันแข่งจริงแพ้อีกแล้วค่ะคือหมีก็กลับมาเศร้ากลับมาร้องไห้หมีเป็นอย่างนี้ไปไม่รู้กี่ครั้งค่ะจนวันนึงหมีเป็นอยู่ประมาณ สองสาม ปีนะคะพอมีอยู่วันนึงมันเศร้าจนที่เราต้องพยายามทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เราหลุดพ้นจากไอ้บ่วงนี้ได้หมีก็อ่านหนังสือไปเรื่อยค่ะแล้วหมีก็เจอคำนี้ trust the process หมีขอโทษจริงๆที่หมีจำว่าจำไม่ได้ว่าหนังสือเล่มนี้คือเรื่องอะไรแต่หมีจำได้ว่ามันคือการที่คุณเชื่อมั่นในการกระทำของคุณคุณเชื่อว่าการกระทำของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเอ่อมันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตและในและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอให้คุณจดใจจดจ่ออยู่กับ present ตอนนั้นขอให้คุณมองว่ามันคือของขวัญขอให้คุณใส่ใจโมเมนต์ของมันและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณได้ผ่าน process ตรงนี้และไอ้ process ตรงนี้เนี่ยแหละคือสิ่งที่มีคุณค่าและความหมายของคุณหลังจากนั้นหมีก็หมีก็รู้สึกปิ๊งไอเดียขึ้นมาค่ะรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าหรือเราจะลองทำแบบนี้ดูพอเปลี่ยนมาใช้คำว่า trust the process อะค่ะหมีก็ซ้อมไปแล้วหมีก็พยายามจะใส่โมเมนต์ว่าอันนี้คือกีฬาที่เราชอบนะเรากำลังทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่นะและเรากำลังจะดีขึ้นดีขึ้นทุกวันเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เราสะสมสะสมขึ้นทุกวันหลังจาก สองสาม ปีที่ผ่านที่แพ้มาเนี่ยหมีก็ไปแข่งค่ะแน่นอนว่าหมีก็ยังผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็ดีขึ้นหมีก็หมีก็ยังเศร้าอยู่แหละค่ะที่ผลมันยังไม่ได้ตามที่หมีต้องการแต่ว่าครั้งนี้หมีไม่ได้เศร้าเหมือนครั้งที่แล้วแล้วหมีกลับมาคิดได้ว่าเออไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะที่ผ่านมาการซ้อมทั้งหมดที่ห้วงเวลาที่ผ่านมาคือหมีมีความสุขกับมันหมีพยายามตั้งใจทำตรงนั้นให้เต็มที่ที่สุดแล้วหมีได้มีความสุขกับเพื่อนๆได้มีความสุขกับรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วหมีก็กำลังจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเนี่ยค่ะ คือแค่นั้นนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มัน change คือความคนเราแค่เปลี่ยนความคิดแค่นิดเดียว คือมัน change มัน change อะไรหลาย ๆ อย่างได้เลย มันทำให้จากการที่เราดาวมาก ๆ ตอนนั้นอะมันกลับให้เราแบบว่า ไม่เป็นไร มันก็คือชีวิต ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็แค่ทำ process นี้ไปเรื่อยๆ เพราะ process ตรงนี้มันทำให้เรามีความสุข เพราะเราไปจดจ่อแล้วว่า process อะคือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่ goal อย่างเดียวที่สำคัญ คือแค่ความคิดเนี้ยค่ะทำให้หมี เออ กูไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนี่นะ เอาใหม่เริ่มใหม่ ครั้งหน้ามีก็เริ่มใหม่ อะไรประมาณนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนที่ลองฟังคลิปนี้ดูเนี่ย ลองเอาไปปรับคิดใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นการที่คุณกำลังทำงานอะไรบางอย่างตามเอ่อตั้งใจคำเอ่อสำหรับนักศึกษาก็คืออาจจะตั้งใจเรียนก็ได้ค่ะ แล้วมันไม่ได้ A สักที มันไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการสักที ก็อยากลองให้ trust the process เลยค่ะ ลองอ่านหนังสือไปเรื่อยๆคำว่า process ตรงนั้นอะการที่น้องน้องอ่านหนังสือตรงนั้นอะ หนังสือน่ะ น้องได้รับความรู้เข้าไปแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งน้องได้รับความรู้ในเชิง quality แน่นอน ก็ไม่เห็นเป็นไร ครั้งนี้คุณไม่ได้ ครั้งหน้าคุณก็จะได้ค่ะ ก็ขอให้เชื่อและพยายามเก็บสะสม process ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ใส่ใจกับ process มีความสุขกับมัน ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด เท่านั้นแหละค่ะ ก็จะทำให้ ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น มาต่อกันที่ข้อสามค่ะ ความกังวลไม่ช่วยอะไร ทุกคนเป็นกันไหมคะ ระหว่างก่อนนอนเนี่ย เราปิดโทรศัพท์ปิดทีวีอะไรหมดแล้วเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่เราปิดไม่ได้คือความคิดของเราค่ะ คือพอหลังจากที่เรากำลังจะล้มตัวนอนเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยได้ทำในอดีตไปจนถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ประดังประเดเข้ามาในหัวเราก่อนนอน มันคือ มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากจะคิดนะคะ แต่มันคิดขึ้นมาเอง เอ่อ เรื่องนี้หมิงก็ยังแก้ไขไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหมิงก็ พยายามอ่านหนังสือเพื่อให้ช่วย แล้วมันก็คือยกตัวอย่างก็คือเมื่อคืนเลยค่ะ เมื่อคืนก็คือมันมีเรื่องความกังวลเข้ามา ทั้งในอดีตและในอนาคต เราก็พยายามแบบ ไม่ได้นะ เราก็พยายามจะคิดแก้ปัญหาในสมองใช่ไหมเพราะเพราะว่าเวลาที่เรากังวลอะไรนะสมองของเรามันก็จะมีปฏิกิริยาว่าโอเคฉันจะทำแบบนี้ แก้ไขปัญหาเป็นระบบตึ๊ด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 อย่างนี้ นั่นแหละค่ะ มันทำให้ล่วงเวลาการเข้านอนมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง มันจนถึงจนถึงจุดที่ว่า เออไม่ได้แล้ว ต้องนอนได้แล้ว จากนั้นมันก็มีความคิดขึ้นมาแวบในหัวค่ะว่า ความกังวลนี่มันไม่ช่วยอะไรเลยนี่นะ สิ่งที่แกคิดตรงนี้เนี่ย ไอ้ความกังวลเนี่ยมันเป็น มันเป็นแค่สิ่งที่สมองเราคิดใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่คลื่น ไม่ใช่ไม่ไม่ได้หมายถึงคลื่น หมายถึงว่า มันไม่ใช่ เอ่อสสารที่มันจะลุกออกมาจากหัวเรา แล้วก็เข้าไปที่คอมและทำงานอะเข้าใจใช่ไหมคะ เหมือนแบบว่าความกังวลอะมันอยู่แค่ในหัวเราอะค่ะ มันไม่ใช่สสารที่มันจะช่วยให้เราทำงานอะตอนนั้นได้เลย คือพอคิดได้อย่างนั้นนะคะมันก็ความรู้สึกว่าเออกังวลไปเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ในเมื่อกังวลไปแล้วทุกอย่างมันก็อยู่แต่ในหัวเราอยู่แต่ในหัวเรา มันแบบว่า เออกังวลไปไม่ช่วยอะไรเลยมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่คนงานของเราที่จะลุกขึ้นมาทำงานให้เรานั้นเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ สิ่งที่แก้ปัญหาได้เลย เพราะฉะนั้นหมีเลยหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่หมีนอนคิดกังวลมาชั่วโมงนึงหมีก็รู้สึกว่าเออความกังวลไม่ไม่ช่วยอะไรเลย แต่ก็อาจจะมีอยากจะมีทิปแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่กังวลมากๆเนี่ยอยากให้ถ้าคุณนอนไม่หลับเลยเนี่ยลุกขึ้นมาเลยค่ะจดจดมันลงไปสิ่งที่คุณกังวล รวมถึง สิ่งที่คุณกังวลและรวมถึงไอเดียที่คุณคิดมาได้ตอนนั้นนะคะลองเขียนลงไปเลยเขียนลงไปให้หมด ใช้เวลาสักสิบนาทีก็ได้ค่ะหลังจากนั้นปิดหน้าสมุดเล่มนั้น ล้มตัวลงนอนบนเตียงแล้วนอนได้เลยค่ะ เพราะอย่างน้อยไอไอเดียที่คุณคิดมาคุณก็จดมันไว้ในสมุดแล้วคุณก็จะรู้สึก เปาะมันคุณก็รู้สึกปล่อยวางจิตใจได้ในระดับหนึ่งและคุณก็จะสามารถนอนได้ค่ะ เพราะว่าย้ำอีกครั้งว่าความกังวลไม่ช่วยอะไรเลยความกังวลไม่ใช่คนงานของเราที่จะลุกขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วมาทำงานให้เรา ไม่ใช่คนคนงานของเราที่ลุกขึ้นมาแล้วจะมาวางแผนชีวิตให้เรา เพราะฉะนั้นเวลานอนก็คือเวลานอนค่ะนอนก็คือนอนเพื่อที่จะพักผ่อนและพรุ่งนี้ก็จะตื่นมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป รวมถึงความความกังวลในระหว่างช่วงกลางวันนะคะก็อยากให้ทุกคน เอ่อจดมันลงไปค่ะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่จะต้องแก้ปัญหาก็แก้ปัญหามันตรงนั้น ไม่อยากให้ทุกคน นำความกังวลมาคิดในตอนที่เรากำลังทำอะไรอยู่เพราะมันไม่ช่วยอะไรเลย นะคะ มาต่อกันที่ข้อที่สี่ค่ะ หยุดคิดถึงคนอื่นมากจนเกินไป คิดถึงในนี้ไม่ใช่คิดถึงแบบว่าเอาฉันคิดถึงเธอจังเลยเธออยู่ไหนนะคะนั่น <laughs> คนละเรื่องเลยนั่นหมายความว่า เอ่อ หยุดคิดถึงความคิดของคนอื่นที่จะส่งผลถึงการกระทำของเรามากจนเกินไปค่ะ เคยเป็นไหมคะบางที เราอะ อยากจะทำอะไรสักอย่างนึงอยากจะมีตัวตนในโซเชียลอย่างนี้แต่พอเราพอเราเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ย เรามักจะคิดว่าเอ๊ะไอ้เพื่อนคนนั้นมันจะคิดยังไงวะ เฮ้ยไอ้เพื่อนคนนู้นจะคิดยังไงนะหัวหน้าจะคิดยังไงนะลูกน้องก็จะคิดยังไงนะ ปล่อยวางมันไปเถอะค่ะไม่มีใครสนใจชีวิตเราขนาดนั้น ถามตรงๆว่าเราเคยสนใจชีวิตคนอื่นมากขนาดนั้นไหม อาจจะมีสนใจบ้างเพราะว่าบางทีเราอาจจะเออชอบคำซุบซิบ หรือเราเราจะไม่ได้ชอบคำซุบซิบแต่เราก็แค่รู้จักเขาก็อาจจะได้ยินเรื่องเขามาแล้วก็จะเผลอแสดงความคิดความรู้สึกลงไปแต่สุดท้ายแล้ว เราไม่ได้คิดถึงเขาตลอดทั้งวันถูกไหมคะ เราไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดชีวิตเขาถูกไหมคะเราก็แค่รับฟังก็โอเคปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไป นั่นแหละค่ะทุกคน ทุกคนเขาก็คิดเหมือนเราแบบนั้นเลย เราก็แค่ตัวละครหนึ่งในชีวิตของเขา เขาน่ะเป็นตัวหลักของเขา เขาไม่ได้คิดถึงเราขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะเขาเองก็มัวแต่ยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของเขา ไม่มี ไม่มีเวลามาคิดถึงเรื่องของเราขนาดนั้น การคิดถึงคนอื่นมากเกินไปจนไม่กล้าออกมาจาก safe zone ของเราเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาคิดตรงนี้ดู ในทางกลับกัน คำว่าคิดถึงคนอื่นมากเกินไปจนไม่หันมาใส่ใจตัวเองก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะคะ ในเมื่อชีวิตนี้ของคนเราเติบโตมาเนี่ย ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าพอเราโตมา อายุ สิบถึงยี่สิบ เรียน ยี่สิบถึงห้าสิบ หรือ หกสิบ ทำงาน และหลังจากนั้น หกสิบ เป็นต้นไปก็เป็นวัยเกษียณแล้วเราก็จะต้องหมดอายุขัยไปนะคะ ชีวิตเนี้ยมันคือมันดำเนินไปด้วยเรา ดำเนินไปด้วยการกระทำของเรา ความคิดของเรา แต่การกระทำของเรานั้น จะให้เป็นไปอย่างที่คนอื่นคาดหวังเหรอคะ ทำไมเราไม่ดำเนินเส้นทางของตัวเราเอง ไม่ make way for เราเอง ไม่ ไม่สร้างทางของเราเอง เพียงเพราะเราคิดถึงคนอื่นมากเกินไป เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น การที่คุณมีภาระทางบ้านที่จะต้องดูแล สมมติว่าคุณเป็นพี่ใหญ่สุดของบ้าน คุณจะต้องดูแลคนทั้งบ้านทั้งหมด มีเงื่อนไขที่ว่าคุณไม่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองคุณต้องการเลย โอเค คุณก็ทำตามนั้นมาเรื่อยมา คุณก็หาเงินให้ทุกคนได้ แต่พอถึงจุดหนึ่ง คุณเมื่อคุณอายุห้าสิบ คุณกลับมาว่า ฉันยังไม่ทำสิ่งที่ฉันรักเลยนี่นะ เวลาที่เสียไปคือเวลาที่ทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงจุนครอบครัว ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะค่ะ คือการหาเงินมาเลี้ยงจุนครอบครัว เพราะเขาคือคนที่เรารักและเราต้องการที่จะเทคแคร์ดูแล แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย จุดที่พวกเขาโตแล้ว จุดที่พวกเขาจะต้องทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเองได้แล้ว คุณก็ต้องออกมาทำสิ่งที่คุณต้องการค่ะ สิ่งที่คุณต้องการในที่นี้คือ passion ของคุณ หรือความต้องการของคุณคือการที่เห็นครอบครัวของคุณมีความสุข อันนี้ก็ไม่ผิดค่ะ แต่ขอแค่ทุกคนอย่าทำงานจนหักโหมตัวเอง อย่าทำงานจนรู้สึกไม่มีความสุข อย่าทำงานจนคิดแค่ว่าความสุขของพวกนี้คือการได้กินชานมไข่มุกเพียงแก้วเดียวค่ะ ชีวิตคนเรามันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะ ความสุขของคนเราในแต่ละวันมันควรเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากใจของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์ภายนอกที่ทำให้เรามีความสุข เข้าใจไหมครับ คือขอโทษด้วยที่พูดจาอาจจะทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่คือหมีพยายามจะสื่อออกมาในทางที่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าความสุขของตัวเรานั้นน่ะ เราคิดมันมา เราคิดมันขึ้นมาเองได้นะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาดำเนินความสุขอันนั้นให้กับเรา เราคือความสุขในตัวเราเอง ไม่ใช่แค่ชานมไข่มุกแก้วหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ มันดูเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าเสียใจมากๆสำหรับคนคนนั้น ดังนั้นลองหาสิ่งที่ตัวเองรักดูค่ะ จงหาสิ่งที่ตัวเองสนใจ และทำมัน แล้วมันมันและไอ้สิ่งนั้นน่ะ มันอยากทำให้คุณตื่นมาในพรุ่งนี้เช้า และทำมัน แล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณอยากเก็บโมเมนต์นี้ไว้ในชีวิต เพื่อเล่าเป็นประสบการณ์ให้กับลูกหลานต่อไปก็ได้ หรือคุณทำมันแล้วทำให้คุณมันใจฟูอะค่ะ <laughs> คำว่าใจฟู ในที่นี้มันช่วยได้จริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนหยุดคิดถึงคนอื่นมากเกินไปค่ะ และหันกลับมารักตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการกันให้มากๆนะคะ มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายค่ะ The best is yet to come หมายความว่าสิ่งที่ดีที่สุดน่ะกำลังมานะ ทุกคนเคยเป็นไหมคะ ในเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันที่เหมือนจะโตมาคล้ายๆกับเราเนี่ย เขาทำสิ่งที่เขาต้องการสำเร็จแล้ว ในขณะที่เราเนี่ยพยายามทำสิ่งนั้นมาเรื่อยๆ แต่มันยังไม่สำเร็จสักที เป็นเพราะว่าเรายังไม่ดีพอหรอ หรือเป็นเพราะเขาเก่งเกินไปหรอ หมีเลยอยากเสนอข้อคิดดีๆที่หมีได้จากหนังสือเล่มหนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องราวของต้นไผ่ค่ะ ต้นไผ่เนี่ย เป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตที่ช้ามากๆ ทุกคนสงสัยไหมคะว่ามันจะช้าประมาณกี่เดือน กี่ปี <laughs> สี่ปีเลยค่ะทุกคน ในช่วงแรกเนี่ย ช่วงปีแรกต้นไผ่ที่เรารดน้ำต้นไม้พรวนดินประจำให้แสงแดด ก็ยังไม่โตค่ะ ปีที่สอง ไม่เป็นไร สู้ใหม่ รดน้ำพรวนดินให้แสง ก็ยังไม่โตค่ะ ไม่เป็นไร ปีสามน่าจะโตแล้ว มาปีที่สาม รดน้ำพรวนดินให้แสงแดดเหมือนเดิม เฮ้ย ไม่โตสักที แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เอ้า ทำมาตั้งนานทำไมไม่โตสักทีอ่ะ งงมาก แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องทำมันต่อไหมเนี่ย หรือว่าฉันเฟลแล้วที่กับต้นไผ่ตัวนี้ พอมาปีที่สี่ค่ะ เราก็ เออ ก็แค่รดน้ำพรวนดินให้แสงแดดเหมือนเคย เพราะว่าเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าต้นไผ่ต้นนั้นน่ะ มันสูงมาก มันสูงขึ้นมากๆเลยค่ะ สูงขึ้น สองเมตร สามเมตร ในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ในปีนั้น นี่คือชีวิตของต้นไผ่ค่ะ มันอาจจะคล้ายๆชีวิตของคนเรานะคะ เรื่องนี้มันกำลังจะสื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าเวลาที่ใช่สำหรับเราเนี่ย เวลาที่ใช่สำหรับคนเราเนี่ย แตกต่างกันไปของแต่ละคนค่ะ บางคนเขาใช้เวลา เดือนหนึ่ง สองเดือน ก็ ก็โตแล้ว บางคนอาจจะใช้เวลาห้าปี บางคนใช้เวลาสิบปี เพราะว่าเวลาที่ใช่ของแต่ละคนมันแตกต่างกันมากๆค่ะ และเมื่อเวลานั้นมาถึงเนี่ย เราอาจจะโตได้อย่างไม่คาดคิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากนำเรื่องต้นไผ่เนี่ยมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนท้อแท้กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ตอนนี้ และก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ตอนนี้จนมากเกินไปค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ด้วยความ พอดีค่ะ มันเหมือนการดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ ให้ดื่มน้ำวันละสองลิตรต่อวัน แต่ถ้าคุณดื่มสิบลิตรต่อวันล่ะคะ คุณจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนค่ะว่าคุณน่าจะเอ่อ ไปแล้ว คุณอาจจะตุยไปแล้ว นั่นแหละค่ะ ขณะที่การดื่มน้ำเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณก็ยังไม่สามารถดื่มน้ำมากจนเกินไปขนาดนั้นเลยได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความพอดีค่ะ คุณรดน้ำพรวนดินมันทุกวัน คุณใส่ใจ ในการกระทำของคุณทุกวัน คุณหมั่นซ้อม คุณหมั่นทำงาน คุณหมั่นอ่านหนังสือทุกวัน ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม มันอาจจะยังไม่งอกเงยค่ะ แต่ปีสี่ ใครจะรู้ล่ะคะ สิ่งที่คุณทำมาสะสมมาทั้งหมด มันกลับปุ๊บ ระเบิดขึ้นมากลายเป็นโกโก้คัน <laughs> ไม่ใช่ กลายเป็นสิ่งที่งอกเงยออกมาทำให้คุณน่ะ ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วถ้าทุกคน พยายามอาจจะมากกว่าสี่ปี มาแล้วก็มีก็อยากจะให้กำลังใจว่าแสดงว่าคุณอะใกล้เป้าหมายเข้าเต็มทีแล้วล่ะค่ะ แค่นิดเดียวคุณก็จะทำได้แล้ว อย่า อย่าได้พึ่งท้อแท้และล้มเลิกความตั้งใจนั้นเดี๋ยวณตอนนั้นเลยค่ะ หรือถ้าหากคุณท้อแท้กับมันมากๆ คุณเหนื่อยกับมันมากๆ และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะมันไม่มีความสุข การยอมแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เราถนัด มันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ เกิดมาเพื่อเรา ถ้าคุณทำมาแล้วแล้วคุณรู้สึกเป็นทุกข์มากๆ มีก็อยากให้ทุกคนยอมแพ้เรื่องนี้และไป ทำในเรื่องใหม่ก็ได้ค่ะ ชีวิตมันคือการเรียนรู้ค่ะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องจำเจปรักปรำอยู่กับสิ่งตรงนั้นไปตลอดกาล เวลาเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนยึดความสมดุลในชีวิตเป็นหลักนะคะ ยึดความพอดีในการใช้ชีวิต ก็วันนี้หมีก็พูดมาเอ่อนานแล้วเนาะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ คือห้าคำเตือนใจที่อยากทำให้ทุกคนเนี่ย ได้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการไหนก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มาอย่างสุภาพและน่ารักนะคะหมีจะนำไปปรับปรุงแก้ไข หากพูดจาผิดพลาดประการใด หรือทำให้ทุกคนรู้สึกไม่พอใจก็ขอโทษมาในณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับ Dream Life Mode เปิดโหมดชีวิตในฝัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย